รู้สึกว่าใน Facebook ตอนนั้นเขาบอกว่าตัวละครใน L ที่เหมาะสำหรับมึงก็คือ Jinx นะ
หมวกกับ Jinx อะไรมีแลสกินเหรอ พอดีว่ากูก็มี
อุ๊ย
ใจเยี่ยมมากซีโอ้โหแม่นมากนะโอ้โหไม่เคยโดนอะไรเลยนะ จะตายนะครับ
นิวลาดแบบกูเลย
คือมึงเอาแคทลินนะครับมึงอย่าเอาพื้นนั้นใส่
ไอ้เชี่ยคือมึงพวกมึงแยกกันพูดแล้วเนี่ยอย่าเป็ด
คาริสอาลิส
อะไรมึงจะคาริต้าเหรอฮะ
กูจะตายเหรอ เซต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 
พี่ซี
เซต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 
ก่อนทำไม่ใช่
เซตวูดดิวิชั่น
ก็จะเรียกพี่ซีทำไม
เป็นช้าว่ะ
วูดดิวิชั่น เหี้ยอะไรวะเนี่ย สีทำอะไรอ่ะ มึงยืนเฉยๆ
ทำไมอาร์มโยน first blood ล่ะจ๊ะ
ทำไมเมื่อกี้
ไม่ทัน
กูจะตายแล้วโชกาดผู้ช่วยอะไรได้มากเลยโอ้เยี่ยมมากคุณจ๊อบ
ไม่รู้ ได้
วูดดิวิชั่น
อยู่นั้นการประเก็ตระเบิดเลยอะต
ว้าว ทำไมไม่ออกเวทก่อน
ออกตีกระจายพนมเพื่อ
กูจะ
เฟล อีวัวกูปะทะฟิตดีกว่ามั้ย
มันไม่น่ามาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮูกดู damage มันไหม รอได้รอได้อยู่
ร้อนสิ
มันคงงงอ่ะศัตรูหาย รอได้รอได้
ล็อกดิโจ
เดี๋ยวต้องจะพูดงั้นเอาเดี๋ยวแล้วกัน
อีก19 วิ
อ้าวโจ
เอาชาเลนเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำอะไรโจ
กันนะวะ
เอาเลยดิมันไม่มีป้อมแล้วอะ
โอ้ชิต
เออเอาแม่งเลย
โอ้ชิตทำไมมันแรงจังวะเนี่ย My fucking god
เจ็บเลยเจ็บ
What you say? That you only meant.
โอเคมา
โคตรมีความสุขอะเฮีย
เออเฮ้ยไปช่วยกลางหน่อยไปช่วยกลางไปช่วยกลางไปช่วยกลาง
มึงไปช่วยกับกูออกของ
คือแบบว่าแบบคนมีความสุขคือคนที่แบบเล่นแล้วเกิดไงแล้วคนที่แบบเล่นไม่เกิดก็เดี๋ยวทำแบบโคตรน่าเบื่อไม่มีความสุขใดๆในชีวิตเข้าใจป่ะ
เข้าใจเคยเป็น
อย่า แล้วสิ่งที่มันไม่สามารถช่วยมะเขืออะไรได้เลยคือโชกาที่มันทำอะไรไม่ได้เพราะปิงมันขึ้น โอ้ยกูแรปไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้ my fucking god
ไอ้ศูนย์จุดนะ
หนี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 
โอ้โหปิวแล้วปิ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 วบาย
เดี๋ยวนะ Here we go. ว้าว
โอ้แม่งเชียร์บอล
พี่ฟิวอะไรไปได้แล้ว
โอ้ชิบ โอ้ยมึงช่วยอย่างนี้ก็ยัง
ฟิวไม่ไปแล้วพี่ฟิวเลือดเต็มมานาเต็มเลยพี่ฟิว
ไอ้เจ๊กแล้วมัน
จะเข้าแล้วนะ
เข้าดิเร็วดิเฮ้ย
โอ้ตีแรงชิบหาย โอ้ยากยากตามมันช้ามากเลย
Oh my god! Holy shit!
อย่าเข้าเพื่อนกู
What?
ฟิว That you only meant well, 'cause you did what you say. That it's all for the best, 'cause it is what you say. That it's just what we need. You decided this. What you say.
คือตอนนี้ที่กลัวนะกลัวฟิตอย่างหนึ่งนะ
แล้วเหลือ กูกลัวฟิตกับไอ
เอ้าทำไมมันหายไป
ควายเนี่ย
เฮ้ยระวังระวัง
ควายนี่กูไม่ค่อยกลัว
ระวัง ระวัง
เออเยี่ยมมากพี่ <laughs> โอ้
พี่ใจเย็นพี่
ใครถ้ามันกดแดงอีกคน
กูกดเขียวนะอย่าโทษกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์มเห็นอะไรไหม
ไม่เห็น กูเห็นควายที่กำลังโดนควายไล่อยู่
ก่อน
มึงเคยเห็นควายที่กำลังโดนควายไล่ปะ
อันเนี้ยควายโดนไล่กำลังไล่ควายโดนที่กำลังไล่
ควาย
ควายกูควายแล้วควายแล้ว
บายบายเจอกันจีจี
เจอกันรอบหน้านะครับผม AFK และลาก่อน
ขอบคุณ
เนี่ยมึงทำเป็นไหมซิแบบที่กูทำเมื่อกี้ฮะมึงทำเป็นไหม
โอ้
โอ้ยไอ้มันกิ้งลงไป ฆ่ากันเราไป
ไม่ตาย เออนี่ไปพี่นกวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย พี่นกวิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยพี่นก ยาวเลยพี่ยาว
Surprise motherfucker
ปักวัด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 
ได้อยู่ ปักทำไมปัก
จะไปตายอีกคนนึงไง
วัดไม่ช่วยอะไรหรอกพี่ cancel พี่ cancel แบบ cancel
เดี๋ยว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 
ดูอะไรบอกว่าให้ cancel มันเยอะโอ้
เยอะอะไรเยอะอะไรเยอะอะไร
ไม่ดูข้างหลังหน่อยไหมล่ะพี่ดูข้างหลังหน่อยไหมล่ะ
ให้โอกาสนะ
ผมนี่ให้โอกาสนะฮะ
กดเถอะขอร้อง นกกดนะยังไงก็แพ้ละ
ขอเหอะกูขอเหอะมึงดูฟิตแล้วมึงดูเลือดกูนี่แบบหายไปใส่น้ำ
จบสักที
GGL ไม่ GG อะ BG fuck this game